สุดท้ายมันอยู่ที่การคุยการพูดคุยของน้าของเด็กๆน้ามากกว่าครับ
ใช่ใช่ เข้าใจบิลลี่เพราะว่ามันอยู่ที่เวลาเขาโพสต์อะเราก็
คืออย่างน้อยอ่ะจะได้ ใช่จะได้ไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องคุยก่อนใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเด็กน้าขวนขวายหรือเปล่าครับอันนี้พูดตรง
ช่วงชิงอะช่วงชิงอะ ใช่ช่วงชิงช่วงชิง โอเคเข้าใจเข้าใจ มันก็มีแต่มันแบบไม่ได้มาเยอะไงบิลลี่เวลาแบบมันมากัน
ๆอืม
เราเอาหมดเลยแบบโพสต์ขายถูกเราเอาหมดเลย
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า อยากได้ของจริงๆต้องลงตลาดเองครับยืนเฉยๆของมันไม่มาหาครับนะ
ใช่ใช่
วันนี้มึงจะไปทำชั่วอะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้เข้ามาครับนะ
พวกผม ไม่ทำความชั่วนะครับ
เออนะครับผมถามนิดนึงครับคือเมื่อวานเนี่ยผมเอาปูนไปแลกเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ทีนี้น้องน้องน้องในสภาเนี่ยอเพียวมั้งเขาบอกว่าน้าสั่งไว้ว่า
เออ
ต้องแบ่งกับโอเวอร์คนละครึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็เลยถามผมอยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดว่าโอเวอร์เขาจะมาซื้อเงี้ยเขาก็ต้องเอาปูนมาแลกแบบพวกผมใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ถูกต้อง
เมื่อวานเนี่ยผมเอาปูนไปให้5,000ถุงแต่ผมมันต้องบวกเงินอีกล้านหนึ่งใช่ไหมครับผมก็เลยบวกเงินให้ล้านหนึ่งแล้วผมก็ถามเขาว่าถ้าเกิดว่าผมอยากได้อีก200กล่องอะผมซื้อในราคา2
อ่าฮะ
ล้านได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องเอาปูนมาแลกอย่างเดียว แต่คือผมก็งงว่าผมให้ไปตั้ง 5,000ถุงแล้วนะทำไมให้ซื้อไม่ได้
อ๋อไม่ ไอ ไอพันไอ300ถุงเนี่ย5,000ถุงเนี่ย
ครับ
1,300ถุงอ่ะคือกูเอาครึ่งครึ่งเข้าใจ feel ป่ะ
อ่า
คือกูแบ่งให้เลยก็คือความจริงอ่ะมันได้ทั้งหมดเอ้ย1,150ถุงเด็ดหรือว่า 1,300วะ
ใช่ 1,150กล่องครับ
ใช่ใช่มึงแบ่งกันคนละครึ่งไง ใช่
ไม่ถึงยังไงคนละครึ่งนะครับนะ
ก็คือตอนเนี้ย
พี่ว่าจะติดปะ
มึงหาปูนมาให้กูมึงช่วยกูใช่ไหม
ใช่ผมหาเมื่อวานเมื่อคืนคือเมื่อคืนเนี้ยผมรับฟังผมแป๊บนึง
กูก็เลยเอาปูนมึงอ่ะ มึงจะฟังไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แป๊บนึงคือใน feel ของผมใช่ไหมเมื่อวานเนี้ยคือผมเอามาส่งให้5,000แล้วผมบวกกันอีกล้านหนึ่งมันจะได้800กล่องใช่ไหมครับแล้วมันเหลืออีก
สวัสดีครับพี่จอ
สวัสดีครับ
350กล่องผมก็เลยถามเขาว่าเนี่ยไอ้350กล่องเนี่ยผมเอาเงินซื้อได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องเอา
ฮะ
เท่อะ
ปูนต้องเอาปูนมา trade อย่างเดียวผมก็เลยเอ้าแต่ผมให้ตั้ง5,000แล้วนะผมไม่รู้จะหาจากไหนแล้วอะไรเงี้ยเอาเงินซื้อได้ไหมเขาบอกไม่ได้ครับต้องเอาปูนมาได้อย่างเดียว
อ่า
ผมก็เลยแบบแอบเซ็งๆนิดนึงเพราะว่าผมก็หามาตั้ง5,000แล้วอ่ะทำไมให้ซื้อไม่ได้
อ่าฮะ นั่นแหละก็เดี๋ยวไปคุยอีกรอบหนึ่งเพราะกู อะมันไว้ไอ้ส่วนเกินส่วนขาดตอนเนี้ยเดี๋ยวมันอยู่ที่
ครับ
walk in ก่อนเข้าใจพี่ป่ะ
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้ผมหาปูนส่งสภาไป13,000แล้วมั้งทั้งหมดอ่ะ
เออคือตอนเนี้ย เช่าไปก่อน ก็คือตอนเนี้ยเดี๋ยวไอ้รอบ5,000มึงเนี่ยใช่ป่ะมันเดี๋ยวมันทำออกมาได้กี่กล่องอ่ะก็เป็นสิทธิ์ที่มึงไอ้นี่ไง
ไม่ไม่ไม่แลกไปแล้วครับนะแลกไปแล้วครับนะแลกไปเมื่อคืนแล้ว
เออ อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยวมึงไปคุยที่สภาไปกูไม่รู้เรื่อง
ก็คือผมจะขอซื้อเพิ่มแบบ350กล่องอะครับทั้งหมด
เออเดี๋ยวมึงไปเนี่ยเดี๋ยวมึง
แบบขอซื้อเงินสดอะ
ไปคุยสภาเลยไปกูไม่รู้เรื่องกูมึน
ป้าป๋าสวัสดี
ได้ปะเนี่ย
ก็
ครับป้าป๋า
เขาเขาบอกผมว่าน้าเป็นคนสั่ง
เออก็เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปคุยที่นู่นดิอะไรเนี่ยลูกรักวันนี้ก่อน
ครับผม
สู้ๆนะลูก
ไอ้
ครับผมป้าป๋าไม่มีอะไรฮะ
น้าคุยเรื่องเดียวกูวะ
ก็แค่หมา
เออ น้าคุยเรื่องเดียวกูวะอยากรู้อ่ะ
นะเราอย่าไปเอาหินปาใส่มันทุกตัวที่มันเห่าเลยนะลูกสู้
อะไรสิโดนอะไรอ่ะ
กันค่ะป้าป๋า
น่าโดนอะไรนิดหน่อย
ๆโอเค สู้ๆลูก
น่าจะโดนชาวบ้านกูว่า
ชาวบ้านชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านเหรอ
เฮ้ยบิลลี่ไปคุยไป ไปคุยสภาไปกูเบอร์แล้ว
ไม่พี่บิลลี่โทรหาหนูอ่ะตอนนั้น
กู
ใช่
ไฟดับ
ไม่เรื่อง
เมื่อคืนพี่จะให้มาอัพ
พอดีอ่ะ
เจมี่ผมไปแล้ว
ขวานเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าเมื่อวานพี่อัพไล่อัพให้หมดเลย
อ๋อ โอเคครับ
ไม่มีเหมือนกัน
สิริไปทำบุญบ้างนะสิริอ่ะ
ไปมึงขึ้นมาก็ได้บิลลี่มามึงขึ้นมา
เอาขวานใช่ไหม
เดี๋ยวไปคุยกันได้ครับนะเดี๋ยวผมขอขึ้นของให้ปีเตอร์กับไอ้สมิธก่อนครับนะ
39ที
เดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวผมโทรหานะเดี๋ยวผมขึ้นของให้ปีเตอร์กับสมิธก่อน
ไอ้เชี่ยก็ไปคุยแป๊บเดียวมึงเรียงลำดับอะไรที่มันแบบ ยากจังวะโอ้ จะคุยให้มันจบ อ่าอยู่ไหนเพื่อน ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
น้าแต่งตัววัยรุ่นเกิน
ไหน เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูคิดว่าคนอื่นเนี่ย
นั่นแหละอ้าวเนี่ย เมื่อวานอะไรนะเมื่อวาน
ใช่เมื่อวานเนี้ยผมเอาปูนมาให้5,000ถุงมาแลกแล้วก็บวกเงิน1 ล้านแลกกล่องดำ800ใช่ไหมแล้วสิทธิ์ของผมมันเหลืออีก350ใช่ไหมครับในรอบเนี้ยผมก็เลยถามอาเพียวว่าผมจะซื้อได้ไหม จะซื้อด้วยเงินสดได้ไหมแต่อาเพียวบอกไม่ได้ต้องเอาปูนมาชนอย่างเดียวผมก็เลยงงว่าปูน5,000นี่มันก็เยอะนะอะไรเงี้ยแบบบวกเงินให้นิดหนึ่งได้ไหมแบบขอซื้อไปด้วยเงินสดสัก200-300กล่องได้ไหม
ต้องเอา
เพราะว่านี่ปูนผมส่งให้สภาก็13,000แล้วนะ13,000 14,000แล้วนะที่ส่งไปอ่ะแบบแต่คือแบบว่ามัน
เข้าใจบิลลี่
หายากครับตอนเนี้ย
เข้าใจแต่ ถ้าให้บิลลี่โอเวอร์มันก็จะเอาด้วยใช่
เพราะตอนแรกเป้าที่ตั้งไว้คือจังดูไว้แล้วโอเวอร์ต้องส่งปูน8,200
แต่พี่ส่งไป
บวกเงินอีก500,000
แต่พี่ส่งไปเป็นหมื่นแล้วนะ
ไม่อันนี้คือเฉพาะยอดที่นับพอออกมาคือ1,150กล่อง
อ๋อเฉพาะ
ไม่รวมทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
ใช่มันจะแบ่งเป็นล็อตไปเพราะว่า ของที่เรามีทำให้มันก็มีไม่พอสำหรับเยียวยาทั้งหมดเลยอ่ะเป็นหมื่นหมื่น
ต้องไปเลยว่าเราขาดปูนบอกไป
ใช่แล้วเราขาดเยอะด้วย
ว่าตอนนี้จริงๆคือสภาหาปูนไม่ได้ครับพี่ ปูนเหมือนว่าเขาน่าจะไปขายแก๊งกัน
คือเอาง่ายๆบิลลี่แก๊งอ่ะมันไม่ปล่อยปูนถึงสภาแม้แต่ถุงเดียวนึกออกไหม
อือฮึ
แล้วก็ประชาชนส่วนมากมันก็เก็บไปไว้ตีของมันเองคือเอาง่ายปูนอ่ะสภามันต้องออกเวรไปทำซึ่ง ถ้ามีคนโดนจับหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกเวรไปจกสัก3 คนอย่างเงี้ยงานที่ต้องทำอยู่มันก็ไม่โฟละ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นปูนมันเลยขาดครับ นึกภาพออกใช่ไหม
ครับครับ
มันเลยจะเป็นเคส
เพราะว่าเนี่ยที่ผมถามนะว่าแบบสภาตีกล่องหนึ่งใช้ปูนเท่าไหร่ผมจะคำนวณให้ไงนึกออกไหม ก็เลยถามเมื่อกี้
ไม่ได้มันบอกไม่ได้มันเป็นข้อมูลการผลิตของกู
อ่าฮะ
มึงรับแร่ฟ้าแร่แดงปะ
ก็รับครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังใช้เงินซื้อกล่องไม่ได้ผมยังไม่รับเพราะว่าผมต้องเอาเงินไปรับปูนก่อนครับนะ
เออมึงรับปูนทำไมมีคนขายมึงทำไมไม่มีคนมาขายกูวะ
มันมีมันจกเองด้วยครับนะ แล้วก็รับคือรับมันก็ปะปลายวันหนึ่ง100 200ครับ อันนี้ที่รับมาแต่ว่า
ไอ้เหี้ยวันหนึ่ง100 200ก็เยอะนะทำไมกูไม่มีมาถึงกูเลยวะ
มันไม่ถึงหรอก
แต่ที่ผมรับได้อะผมรับได้ช่วงกลางคืนนะครับ มันผมต้องถามเด็กน้าดีกว่าครับ ว่าเวลาเขาประกาศได้ทักไปหาหรือเปล่า
เนี่ยมึงลองคุยกันเลย มันแนะนำหน่อยได้บิลลี่แนะนำพวกมันหน่อย
มันผมอันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของผมอะนะ อันนี้นะต้องบอกน้องฮาเองเพราะว่าคนประกาศในทวิตเตอร์เยอะแยะครับ มันอยู่ที่ว่าสภาจะเลือกคุยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่
เพราะอย่างซัน
เข้าใจ
เพราะอย่างซันเนี่ย ผมโยนเงินให้ซันใช่ไหมเวลาผมขายได้รอบหนึ่งผมโยนให้ซันอ่ะ4-5 ล้าน ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยซันรับเท่าไหร่บ้าง รับของอันนี้เท่าไหร่ รับอันนี้เท่าไหร่ เอาอันนี้นะ ไม่เกินเท่านี้นะ สมมุติว่าอ่ะเหล็กกู เอ้ย ตอนนี้มันราคามันเอ้ยเหล็กเราเยอะแล้ว เรากดราคานะ เกิน36ไม่เอา ถ้ากดได้ถึง34 33ก็เอา อะไรอย่างนี้ แล้วอย่างปูนเนี่ย ผมก็จะบอกซันว่าเออเนี่ยเกิน1,300ไม่เอานะ แต่พอครั้งหนึ่งพอมีคนโพสต์ทวิตเตอร์ว่าเฮ้ยขายปูน1,400แทนที่เราจะแทนที่เราจะนิ่งเฉยก็คือซันจะเป็นคนโทรไปคุยก่อนครับ
ก็แย่งกันอะ
จะโทรไปคุยไปต่อรองกับเขาก่อน ว่าเออผมอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมมีเงินเท่านี้ ผมเหมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันอยู่ที่การคุยการพูดคุยของน้าของเด็กๆน้ามากกว่าครับ
เข้าใจบิลลี่เพราะว่ามันอยู่
คืออย่างน้อยอ่ะจะได้
เวลาเขาโพสต์อะเราก็
ใช่จะได้ไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องต้องคุยก่อนใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเด็กน้าขวนขวายหรือเปล่าครับ
ช่วงชิ ใช่ ช่วงชิง
อันนี้พูดตรง
โอเคเข้าใจเข้าใจ มันก็มีแต่มันแบบไม่ได้มาเยอะไงบิลลี่ เวลาแบบมันมากัน
ๆอืม
เอาเราเอาหมดเลย
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากได้ของจริงๆต้องลงตลาดเองครับ ยืนเฉยๆของมันไม่มาหาครับนะ
ใช่ใช่ต้องไปถึงที่อ่ะ
ใช่ เพราะผมเห็นน้าให้จูไปยืนหน้าตู้ผมเห็นแล้วก็ยืนได้แค่วันเดียวอ่ะ มันหาของไม่ได้เยอะหรอครับ
ผมยืนดึกๆพี่
คุณจะได้เก็บรถปะเนี่ย
มันยืนแป๊บๆปุ๊บมันก็ต้องกลับมาที่นี่นะพี่มันมีเรื่องแบบเช่นแบบว่ามาซื้อคงซื้อเป็นติดต่อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
แต่คนในสภาก็มีเยอะแยะนะครับ ผมว่าถ้ามันอยู่ที่ว่านะจะแบ่งหน้าที่ให้น้องๆยังไง เพราะว่าคนในสภาก็มีตั้งเยอะ
มันเข้าไม่ตรงกันนะดิบิลลี่
เข้าใจครับ แต่ว่าถ้าพี่ไห่
ตอนดึกๆอะ
ถ้าพี่ไห่จัดแจงให้คนคนนี้ทำแบบนี้ไปเลยอะได้ครับ
เข้าใจเหมือนบิลลี่ให้
คือมันเป็นการ
ซันอะซันเต็มที่
ใช่ เพราะอย่างสมมติว่าซันให้ผมซันรับของใช่ไหม
ครับ
สมมติว่าหนึ่งงานให้ซันรับของ แต่ว่าเฮ้ยตอนนี้มีงานใหม่เข้ามาเฮ้ยคนไม่พอซันก็จะ trade ตัวเองมาช่วยงานนี้ก่อน ในขณะที่แต่ในขณะที่ทำงานนี้ก็จะต้องทำงานหลักตัวเองด้วยก็คือการรับของ สมมุติหลอมๆอยู่มีคนขายของก็จะต้องไปรับของก่อน คือพูดตรงๆครับต้องยอมเหนื่อยครับแค่นั้นเอง
เข้า
เพราะถ้าเกิดสบายมันไม่ได้
มันก็ไม่ได้ของหรอก
ใช่ครับ
เข้าใจบิลลี่ไม่มีปัญหา เดี๋ยว
เพราะอย่างผมขนาดว่าผมเป็นคนโยนเงินผมเป็นคนหาเงินใช่ไหมผมเป็นคนหาเงินผมถือเงินอย่างเงี้ย
ช่วง ชิงอะ ในทวิต
ตอนที่ผมยังไม่โยนเงินผมมีเงินปุ๊บอ่ะมีคนประกาศพอมีคนประกาศปุ๊บอ่ะโอเค ผมไปเอง ผมลงไปเอง ผมคุยเองอะไรอย่างเงี้ย มันต้องช่วยๆกันนะครับเพราะถ้าเกิดจะรอให้คนคนนั้นมาทำหน้าที่ตัวเอง ผมว่ามันไม่ทันหรอก
ถูก
มันไม่ทันคนอื่นเขา
เข้าใจบิลลี่ เพราะว่าปูนอะมันต้อง
อันนี้เซิร์ฟ แตกครับผมว่า
ช่วงชิงแบบบิลลี่บอก
เซิร์ฟแตกครับตอนนี้